มาดูดวงของชาวลัคนาราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัน ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่พระอาทิตย์เนี่ยกำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษทับลัคนาของพวกคุณเลยนะ พอผูกดวงมาแล้วได้เมษนะ พระอาทิตย์ทับลัคปุ๊บ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะ ความมั่นใจ พลัง energy แล้วก็เสน่ห์ที่น่าดึงดูดมากขึ้น ใครไปเที่ยวช่วงสงกรานต์นะ แล้วกำลังโสดๆเลย ช่วงนั้นออกไปเที่ยวข้างนอกเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่าเรือนปุตตะนะแปลว่าการเริ่มต้นในสิ่งต่างๆนะครับ มันมีเรื่องของบริวารเด็กๆ ผู้หญิง ผู้ชาย พอมันมากุมรักใช่ไหม ก็มีโอกาสที่จะทำไมฮะ มีเสน่ห์มากขึ้น ดึงดูดเพศตรงข้ามมากขึ้น มีโอกาสได้เริ่มต้นในความสัมพันธ์ใหม่ ความรักครั้งใหม่นะครับ หรือบางคนนะฮะ อาจจะได้เจอกับโอกาสใหม่ๆ แต่บางทีมันไม่ได้ได้มาแบบที่เราอะเข้าไปหา แต่ไอสิ่งนั้นอะเข้ามาหาเราเองนะครับ เพราะว่าปุตตะมากุมลัคนานั่นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเนี้ยเมษาถึงพฤษภาก็เป็นสัญญาณที่ดีในการที่จะแบบได้สิ่งดีๆเข้ามานะครับ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปไขว่คว้าเอาเองเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าอย่าอยู่แต่ในบ้านก็แล้วกันนะครับ ออกไปข้างนอกออกไปหาอะไรทำบ้างนะครับ ให้ดวงมันทำงานได้อย่างแบบเต็มที่นั่นเองนะครับ